ส้มตำปลาทูค่ะ
ส้มตำปลาทู
หน้าเลิศเชิดสวยนะคะ
ไม่ใช่หน้างอคอหักนะฮะ
นั่นของแม่กลองเขาค่ะ
อ๋อ
หน้าเลิศคอ
อ๋อถ้าแม่กลองนี้หน้างอคอหักที่นี่คือหน้าเลิศ
เชิดสวยค่ะ
เชิดสวยหน้าเลิศเชิด
ค่ะ
แล้วเชิดยิ้มไหน
อันนี้ยืนยันด้วยกลุ่มพลังสตรีท่าฉลอม
เขาว่าไปฉายของหวานด้วยเมนูของเรากลุ่มพลังแล้วช่องอ่ะเราลงทะเบียนไปกลุ่มพลัง
โอ้นี่เพิ่งเคยเห็นนะส้มตำปลาทู
อร่อยนะคะ เดี๋ยวลองชิมดูนะคะอร่อย
คือส้มตำกับปลาทูทอดเลย
ใช่ค่ะ
นี่เมนูใหม่หรือเปล่าครับหรือว่า
ไม่ค่ะเก่า
มีเก่า
เหรอ
ปีที่แล้วก็มี
ปีที่แล้วก็มี
เห็นไหมตัวนี้มันยิ้มเลย
<laughs> ตัวนี้ยิ้ม
ปากกว้างเลย
ยิ้มเอาคนที่พูดอะ
โอ้ได้เรื่องไหม
อุ้ยกับวัน
ส้มตำปลาทู
ไม่เหลือมาดูตอนเช้าตอนเช้าไม่ติด